สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องสองสี่สายหาสาระนะครับ วันนี้อยู่กับแอป Honeygain นะครับสำหรับ Honeygain เนี่ยก็จ่ายมาเป็นเรียบร้อยนะครับ อ่าโอเคทีนี้มาดูในส่วนของบิลการจ่ายนะครับ อาจจะได้ยินเสียงแมลงร้องนะก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ของผมมันเข้าเป็นเงินบาทนะครับ อ่ะก็ผมเพิ่งดูนะ เงินก็เข้ามาเรียบร้อยนะครับ ก็ห้าร้อยหกสิบสองบาทนะครับ กับหกสิบห้าตังค์นะ หรือคิดเป็นเงินดอลลาร์อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหกศูนย์ ดอลลาร์นะครับ สิบเจ็ด ดอลลาร์กับหกสิบเซนต์นะ ก็ประมาณนี้ โอเค เข้ามาเรียบร้อยนะครับ จ่ายละ อ่ะ อันนี้ของเกมี่นี่หว่า อืม อ่ะ โอเค ทีนี้มาดูในส่วนของเป็นเมลนะครับ มีเมลมาอยู่ นี่นะครับ เขาก็ อันนี้มาจาก Honeygain นะครับ อ่ะ จ่ายไปที่เรียบร้อยนะครับ นี่ ตรงนี้ก็คือ สิบ สิบเจ็ด ดอลลาร์กับหกสิบเซนต์นะครับ อันนี้ผมถอนไป ยี่สิบ ดอลลาร์นะ แต่ว่ามันมีค่าธรรมเนียมนะครับ ก็ตัวนี้นะ คือ สองจุดสี่ศูนย์ ดอลลาร์นะครับ ผมลองคิดดูแล้วมันก็อยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของอันเนี้ยเสียค่าธรรมเนียม สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ อ่ะ เดี๋ยวลองผมลองหารดู ถ้า ยี่สิบ บาท คูณด้วย สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็หารด้วย หนึ่งร้อย ก็นี่ครับ ก็ สองจุดสี่ศูนย์ ก็ประมาณนี้นะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ อืม แต่ก็โอเคแหละ มันก็จ่ายเรียบร้อยนะครับ ก็เข้า แต่ว่าการตั้งค่าเนี่ย ผมก็ใช้เวลานาน จริงๆมันถอนไวนะครับ แต่ว่ารอบแรกมันก็ประมาณนี้แหละ ก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่ถ้ารอบต่อไปก็คงจะเร็วขึ้นนะ อันนี้การถอนนะครับ มันมีในส่วนของตัวนี้นะครับ ก็คือมันจะมีขั้นตอนในการสมัครอีกรอบนึงนะครับ มีสมัคร แล้วก็ใส่พวก อ่า ที่อยู่การจ่ายนะ สำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็ อ่า ใส่เมลของ PayPal หรือไม่ก็ Bitcoin นะครับ แล้วก็รอนะ รอการจ่าย อ่ะ เดี๋ยวผมลองเข้าให้ดูนะครับ ตรงนี้ผมสมัครไปเรียบร้อยแหละ อ่า ตัวนี้มันไม่ขึ้นให้ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองตัวใหม่ อ่ะ โอเค มันไม่ขึ้นให้ครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของ Honeygain ดีกว่า บางช่วงมันก็ได้คะแนนน้อยนะ เช่นวันนี้ผม ผมมันเพิ่งได้ สี่ เมกเอง นี่ สามทุ่มแล้วนะ วันหนึ่งผมใช้เน็ต อ่ะ ดูนะครับเนี่ย เฉลี่ยผมใช้เน็ตวันละประมาณ สิบ กิกะไบต์นะครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะ วันนี้ผมวันที่หกนะครับ หก ตุลา ผมใช้เน็ตไปที่ ห้าสิบแปด กิกจุดหนึ่งสี่ กิกะไบต์นะครับ เนี่ยมันก็ยังขึ้นให้น้อยอยู่ ส่วนใหญ่จะได้จากเพื่อนๆนะครับ แล้วก็เรากดรับอะไรทุกวันเนี่ย มันมีให้ รับโบนัสทุกวันนะครับ เดี๋ยวผมจะกดในส่วนของโบนัสให้ดูนะครับ อันนี้จะมีในส่วนของ transaction history นะครับ มันมีประวัตินะ ก็ได้จากเพื่อนๆ แล้วก็ได้จาก เขาเรียกว่าอะไร โบนัสรายวันนะครับ เราก็รับทุกวันนะ หลังเจ็ดโมงแต่ละวันเนี่ย เราก็รับได้หนึ่งครั้งนะครับ ต่อหนึ่งวัน อ่ะ ก็ประมาณนี้ ผมถอน ยี่สิบห้า นะครับ แต่ว่าตั้งค่าเนี่ยผมตั้งค่าทุกวันนะ แต่ว่าตั้งจนกว่ามันได้อะ อ่ะ ก็ได้จากเพื่อนๆนะครับ ก็ สามสิบสาม อันนี้ สามสิบสาม เครดิตเนี่ย เท่ากับ สาม เซนนะครับ ก็ประมาณนี้ สาม เซนก็ประมาณ หนึ่ง บาทมั้ง นะ นี่นะครับ อันนี้รับโบนัสได้ สิบ มา สอง วันละ นะ สิบ มา สอง วันนะครับ มีวันที่สี่ได้ ยี่สิบ แล้วก็ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย นี่ สอง วันติดนะ ก็ ห้าสิบ ก็ประมาณนี้นะครับ วันที่ สามสิบ ก็ได้ หนึ่งร้อย แต่ตอนที่ผมก่อนที่ผมจะถอนเนี่ย ผมได้วันละ สิบ ทุกวันนะครับ ก็ได้ค่อนข้างน้อย แล้วก็ได้ ได้จากเพื่อนๆนี่ก็วันละ สี่สิบ เครดิต บางวันก็ เจ็ดสิบห้า บางวันก็ ร้อย นะ ก็อยู่ประมาณนี้ เพื่อนๆอาจจะเป็นเหมือนผมนะครับ ที่ บางวันก็ได้น้อย บางวันก็ได้เยอะ อ่ะ ก็ประมาณนี้ อ่ะ โอเค ทีนี้ในส่วนของ อ่า ตัวนี้นะครับ บางคนเห็นมันน้อยนะครับ เนี่ย ตัวเนี้ย ก็คือมัน มันจะนับ สามสิบ วันมันจะรีให้นะครับ มันจะนับตัวใหม่ไปเรื่อยไง มันก็เลยเฉลี่ยจากตัวนี้นะครับ ก็คือ สามสิบ วันล่าสุดนะ ก็ประมาณนี้ มันแค่บอกประวัติว่า สามสิบ วันที่แล้วเนี่ย เราใช้เน็ตไปกี่กิกะไบต์นะครับ ถ้า สิบ กิกเนี่ย เท่ากับ อ่า เราจะได้เงินอยู่ หนึ่ง ดอลลาร์นะ ถ้า สาม กิกตัวนี้เท่ากับ อ่า ประมาณ สาม สาม สามเซน เออ สาม สามสิบ เซนนะครับนะ ก็ประมาณ สามสิบ เซนนะ ก็ประมาณ สามร้อย เครดิตเนี่ย ก็ สามสิบ เซน อืม กว่าจะได้ก็ค่อนข้างยากนะครับตัวนี้ แต่เราเปิดสะสมไปเรื่อยก็ถือว่าโอเคนั่นแหละ อันนี้ผมก็สะสมใหม่นะครับ อันนี้ผมก็เปิดสองเครื่องนะ อีกเครื่องหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของโน้ตบุ๊กนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะดูหนังไปด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดกล้องอีกอันนึงให้ดูนะครับ อันนี้ก็เปิดเหมือนกัน แต่ว่าเปิดในส่วนของคอมพิวเตอร์นะครับ อ่ะ ก็อยู่ประมาณนี้ อ่ะโอเคครับ วันนี้ก็มาอัปเดตในส่วนของการถอนนะครับ ก็จ่ายปกตินะครับ จ่ายเรียบร้อยละ แต่ภาษีเนี่ยจะค่อนข้างแพงนิดนึงนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะอย่างน้อยมันก็จ่ายนะ เราก็ติดเครื่องไปเรื่อยนะครับ บางคนก็ถามว่า ไม่มี PayPal ทำยังไง เราสะสมไปเรื่อยก่อนก็ได้นะครับ รอมันเปิด แล้วค่อยถอนเข้าหรือว่าจะถอนเข้าในส่วนของ Bitcoin ก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ผมโชคดีหน่อยมี PayPal สมัครมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นะ ถ้าจำไม่ผิด อ่ะโอเค วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ